โททวีศักดิ์ตู้จินดาได้พูดถึงเรื่องที่คุณสุริยะสายกตศิลานะครับผู้ประสานงานกลุ่มกรีนออกบอกว่าคำปราศัยของนายกยิ่งลักษณ์ที่ช่วยหาเสียงให้กับพลตำรวจเอกพงศพัฒน์นะครับ
ครับ
ชูนโยบายทำงานไร้รอต่อกับภาครัฐเป็นการพูดจูงใจให้ประชาชนหลงเชื่อนะครับอาจจะมีปัญหาผิดกฎหมายนะครับซึ่งเรื่องนี้ทางประธานกกต.พลตำรวจโททวีศักดิ์นะครับก็บอกว่า ตอนนี้ยังไม่มีการร้องเข้ามานะครับต้องดูเนื้อหาที่คุณสุริยะสายร้องก่อนนะครับตามมาตรา 60 ของพรบการเลือกตั้งนะครับห้ามมิให้เจ้าหน้าที่ของรัฐใช้ตำแหน่งหน้าที่กระทำการใดๆอันเป็นคุณหรือเป็นโทษแก่ผู้สมัครเว้นแต่เป็นการกระทำตามอำนาจหน้าที่นะครับก็ต้องดูนะครับว่านายกเนี่ยนะครับวันที่ไปช่วยไปพูดเนี่ยนะครับไปช่วยหาเสียงในฐานะอะไร
ครับ
ถ้าช่วยในฐานะสมาชิกพรรคเพื่อไทยไม่ผิดเพราะกฎหมายไม่ได้บังคับให้สังกัดพรรคแต่ถ้าไปปราศัยในนามของนายกอาจจะเข้าข่ายผิดตามที่คุณสุริยะสายบอกนะครับ
อืม
ซึ่งคุณสุริยะสายพูดเอาไว้เมื่อวานนี้นะครับว่าการที่นายกไปบอกนะครับว่า ถ้าเลือกพลตำรวจเอกพงศพัฒน์เบอร์ 9 จะใช้นโยบายรัฐบาลกับกทมประสานกันแบบไร้รอยต่อซึ่งหมายความว่ารัฐบาลคิดทำอะไรสร้างอะไรก็จะเชื่อมโยงโครงการนั้นเข้าด้วยกันโดยไม่มีปัญหาโต้แย้งซึ่งกันและกันคำปราศัยของนายกเป็นการพูดหาเสียงให้ผู้สมัครหมายเลข 9 เป็นการไปแสดงตัวในฐานะนายกดังจะเห็นได้จากคำพูดของพิธีกรบนเวทีก็เชิญพระท่านนายกรัฐมนตรี
อืม
ซึ่งการพูดหาเสียงในฐานะนายกก็เท่ากับเป็นการใช้ตำแหน่งหน้าที่ในฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐตามความหมายในพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. 2542 ถือว่าผิดนะฮะอาจจะเข้าข่ายเป็นการหลอกลวงประชาชนหรือการนำเสนอให้แก่ประชาชนในเรื่องต่างๆนะฮะ
ครับ
นี่ครับ ฉะนั้นเนี่ยทางกลุ่มของคุณสุริยะใสจะไปยื่นร้องต่อกกต.ใน 2-3 วันนี้ครับ
ครับ3 มีนาคมนะฮะเลือกให้ดีนะครับทุกวันนี้เรามีหุ่นเชิดตัวหนึ่งแล้วถ้าเลือกไม่ดีจะมีหุ่นเชิดอีกตัวหนึ่งนะ
ครับ
พูดถึงนายกรัฐมนตรีนะ
ครับ
วันนี้เนี่ยมันมีภาพที่ นายกรัฐมนตรีไปเข้าร่วมพิธีสาบานตนของผู้นำเกาหลีใต้ซึ่งเป็นสุภาพสตรี เป็นคนแรกของเกาหลีใต้เลยนะฮะ
ครับ
ก็คือมาดามปักกึนเฮนะฮะ ก็ นี่ฮะ ระหว่างที่มีพิธีสาบานตนเข้าร่วมเข้ารับตำแหน่งนะครับท่ามกลางแขกรับเชิญมากกว่า 70,000 คนนะครับ ซึ่งรวมถึงคุณยิ่งลักษณ์ที่ได้รับเชิญไปเป็นแขกพิเศษด้วยในฐานะที่เป็นผู้นำหญิงเช่นเดียวกันนะฮะอันนี้เป็นการแสดงระหว่างการมีพิธีเกิดขึ้นนะฮะ อันนี้ก็สาย
เอาไปแสดงด้วย
ไปแสดงด้วย
<laughs>
สายกังนำสไตล์
แล้ว
แล้วปรากฏว่า สำนักข่าว AFP นะครับซึ่งเกาะติดรายงานข่าวพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งในครั้งนี้เนี่ย ไม่รู้ยังไงให้ความสนใจกับผู้นำของเรามากเลย ด้านหลังทรายเนี่ยจะมี ถ้าสังเกตดีๆนะฮะ
นู่น
นี่
นู่นด้าน
อ๋อ
คุณยิ่งลักษณ์อยู่ด้านหลังเลย
หลังนู่น
นี่
อ๋อ
AFP เนี่ยจับภาพของคุณยิ่งลักษณ์ซึ่งเข้าร่วมในพิธีนี้ด้วยขณะชมการแสดงของทรายอยู่นะครับ แล้วปรากฏว่า คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยโอ้โหแบบ คลั่งไคล้มากอ่ะ
เอามือถือมาถ่าย
สนอกสนใจ ทรายเป็นอย่างยิ่งนี่ หยิบมือถือมาถ่ายฮะ
ทำปากจูด้วย ประมาณว่าแบบทึ่ง
โอ้โหอย่างนี้ป่ะโอ้โ
ใช่โอ้โห อย่างเงี้ย
โอ้
ห
อย่างเงี้ยเหรอ อืมแล้ว
ทึ่ง
ภาพเขาจับได้พอดี
จับได้พอดี
อันนี้ของสำนักข่าวต่างประเทศนะฮะ
AFP สำนักข่าว AFP รายงาน
อืม
กำลังเคี่ยนม้าเลยกำลังลงแส้เลย ทรายกำลังลงแส้เลยนายกอู้หูเลย
โอ้โหเลย